สวัสดีพี่น้องนะครับผมมาพ้อกันในรายการกินไปคุยไปตามสไตล์คนอีสานนะครับผมมื้อนี้พาพี่น้องมาจัดแบบง่ายๆนะครับผมนั่นก็คือส้มตำนะครับส้มตำปูปลาร้าส้มตำปลาร้าซื่อบ่มีปูบ่ได้ใส่ปูดองนะครับแล้วก็มี กุ้งเผานะครับส้มตำกุ้งเผาแซ่บๆนะครับพี่น้องเนาะผักเฮามีผักกันจองนะครับผักกันจองหรือว่าผักกันจองบ้านผมเอิ้นนะครับแล้วก็มีสลัดคอสนะครับพี่น้องมากินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆกินง่ายๆครับมื้อนี้นะครับ 2 ทุ่มกว่าแล้วนะครับย้อนค่าติดตามแต่โรคกันโควิดนั่นแหละพี่น้องตอนนี้วุ่นวายไปเบิดนะครับ <laughs> ดูแลสุขภาพเจ้าของกันแล้วกันครับพี่น้องเอ้า แซ่บๆนำกัน บักฮุ่งมื้อนี้บ่หยาบแล้ว พุ่ม สถานศึกษาก็วุ่นวายครับตอนนี้ โรงเรียนเตรียมจัดงานปัจฉิมนักเรียน ได้ล้มเลิกเบิดนะครับเทิงเตรียมต้อนรับผอ.เพราะว่าเขาสั่งหยุดแล้ว พี่น้องก็ พากันดูแล สุขภาพแหน่เด้อครับเด้อ กุ้งบ่สดบ่คือแกะยาก เชื่อบ่ครับ ผมสิกินเปลือกมันนำเลย หลายคนก็ต้องเฮ็ดผมว่า แกะยากหลาย สั่งแนวแกะกุ้งลงบ้านครับ กลับบ้านก็คงสิได้อยู่ นี่ล่ะไว้แกะกุ้งยามจั่งซี้ล่ะ โรยเม็ดกระถินนำครับ แกะยากอีหลี สงสัยเอาไว้หลายมื้อ คาแต่เบิ่งอันข่าว หันมาเบิ่งเวลาอีกเทื่อหนึ่ง ห่วย 2 ทุ่มกว่า กินคือเก่า ได้เตรียมว่าสิกินแล้ว ปลาร้าฆ่าโควิดตัวนี้ ติดเชื้อเพิ่มมื้อละหลายคนคักแน่ ไคแน่แต่เปลือกมันกรอบไปนำกันครับ มันหยำได้อยู่เด้อพี่น้องเด้อ บ่ต้องห่วงนะครับผม กรอบอยู่ พี่น้องที่อยู่กรุงเทพฯ กรุงไทยนะครับ หรือว่าจังหวัดต่างจังหวัด ดูแลเจ้าของแหน่เด้อครับเด้อนะครับ รวมถึงผมนี่ล่ะ ตอนนี้ผมจองตั๋วให้แม่ไปกรุงเทพฯ คันสถานการณ์บ่ดีขึ้นก็สิบ่ไปเลยครับ สิถิ่มตั๋วเลย ยามจั่งซี้ก็มีแต่แนวแพงๆ ซะ ผมซื้อหน้ากากให้แม่แหมครับ หน้ากากอนามัย 850 กล่องหนึ่ง รวมค่าส่งอีกเป็น 930 ครับ เกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับ ก็คือนี่แหละครับ ฉวยโอกาส แต่เฮาก็จำเป็นต้องซื้อนะครับผม เพราะว่ามันหาซื้อบ่ได้ครับพี่น้อง อันว่าขายอยู่แมคโคร อยู่นำร้านเภสัช ร้านขายยา บ่พอชั่วโมงเขาก็ขายเบิดแล้ว เจ้าของก็ไปบ่ทันล่ะครับ อยู่แมคโครเนี่ย คนหลายๆ เนี่ย เฮาแฮ่งอยู่ไกล เฮาไปบ่ทันแน่นอน ดังนั้นมันจำเป็น ก็ต้องซื้อ ก็บ่ได้ว่าเพิ่นดอกครับ เพิ่นขายแพงก็ได้ ซื้อคือเก่า แต่ก็เห็นใจพี่น้องหลายๆ คน เงิน 800 นี่ คันผู้หาเช้ากินค่ำนะครับ รายได้บ่ค่อยมี อยู่ได้เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์พู้นเด้ครับ เงิน 800 นี่ก็เห็นใจอีหลี จักสิว่าจั่งใด สถานการณ์ก็มีแต่เลวร้ายลงเรื่อยๆ บักหุ่งซื้อตลาดเช้าเด้นี่พี่น้อง <laughs> ซื้อซุมเพิ่นเฮ็ดไว้แล้ว เลยมีบักหุ่งเหิมผสมนำ 10 บาท เฮ็ดขายเป็นถุง ถุงละ 10 มีบักเขือเคีย มีบักพริกให้เฮาพร้อมพู้นเด้ <laughs> 10 บาท บักเขือเคียสองหน่วย พริกกะสี่ห้าหน่วย เรียกได้ว่าพร้อมตำ สูงไปบ่ครับ <laughs> บัดได้กินเบิดแล้วจั่งถาม ผมว่ามันพอดี เดี๋ยวเห็นพอดี แซ่บคัก อยากกินแต่กุ้งลายเสือที่พี่น้องยูทูบหลายๆคนเฮ็ดอัดคลิปนะครับ คือจั่งแถวบ้านผมบ่มีนี่ล่ะ กุ้งลายเสือตัวใหญ่ๆแหมครับ มีแต่เม็ดกระถิน ตัวใหญ่ๆเนื้อแน่นๆ อยู่แมคโครอาจสิมี แต่แมคโครหนองบัวเนี่ย บ่เห็น บ่ค่อยเห็นครับ ของบ่ค่อยหลาย เพราะว่ามันก็บ่ได้จังหวัดใหญ่ปานใดเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าผมไปมาหลายจังหวัดแล้วแมคโคร อุดรเลย แต่ละหม่อง ของเนี่ยสิแตกต่างกันไปนะครับ แซ่บครับมื้อนี้ สุดยอด เดี๋ยวก่อนเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องที่ทักมานะครับ ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ให้การติดตามรายการของผมนะครับ หากผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขอประทานอภัยไว้ ณ ที่นี้นะครับพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ฝากอยู่เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้กันแหน่ก็ได้นะครับผม บ่กดแชร์ หรือว่าบ่กดไลค์ก็บ่เป็นหยังนะครับ ขอแต่อยู่ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับผม แต่อยากให้คอมเมนต์อยู่พี่น้อง พอมีแฮงใจนะครับ อ่ะ ฝากไว้เพียงแค่นี้ พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ